สวัสดีครับ วันนี้เรามาจัดการแปลงหลังเจอฝนถล่มหนักนะครับ ก็ขั้นแรกก็ทำการเกี่ยวหมวกดอกลงมาให้หมดนะครับ เกี่ยวหมวกลงมาให้หมดเลย แล้วก็ทำการตัดหญ้าที่โคนนะครับ คาดโคนออก เสร็จแล้ว ใส่ยิปซัมเลยครับ เพื่อระบายความชื้นนะครับ แล้วก็ยิปซัมเพื่อเป็นแคลเซียมนะครับ ก็จะช่วยได้นะครับ ไม่ร่วงจนหมดต้น อันนี้ก็ยังอยู่นะครับ ไม่ร่วงนะครับ เราเกี่ยวหมวกออกหมดแล้วไม่ร่วง อาจจะมีสลัดสลัดบ้างนะครับ ก็เป็นขั้นตอนเล็กๆน้อยๆนะครับ เอามาฝากกันนะครับ วันนี้ โดนฝนมา3 วันติดๆครับ ใส่ยิปซัมตราพระอาทิตย์นะครับ ยิปซัมตราพระอาทิตย์ น้องๆกำลังใส่กัน หว่านในทั่วโคนเลยนะครับ เดิมรกมากนะครับ เดิมเรารักษาความชื้นครับ และเนื่องจากฝนตกลงมาอย่างหนัก ก็เลยต้องระบายความชื้นออกบ้างครับ ชื้นเกิน จะทำให้ดอกร่วงนะครับ คาดโคนแล้วก็ใส่ยิปซัมนะครับน้องๆกำลังทำกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะพ่นยาป้องกันเชื้อรานะครับ ฟ้าเริ่มเปิดแล้วครับ เอาวันนี้ก็ฝากกันไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ